ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่คอนโด Noble B สามสิบสาม นะครับ วันนี้พามาดูห้อง ใหม่เลยนะฮะ ขนาด สามสิบสี่ ตารางเมตรนะครับ เปิดเข้ามานะฮะก็เป็น สามสิบสี่ ตารางเมตรแบบ เปิดเข้ามาเจอ living นะ โต๊ะทานข้าว ได้ สอง ที่นั่งนะฮะ แต่ว่าเป็น สอง ที่นั่งแบบสเกลกว้าง นะครับ ก็คือนั่งนั่งแล้วสบายแหละไม่เบียด นะครับ ด้านหลังโต๊ะทานข้าวเนี่ยเป็นกระจกเจียปรีนะครับ แล้วก็มีโคมไฟด้านบนนะ ก็สร้างความหรูหราให้กับห้อง นะครับทำให้ห้องมันดูมีมิตินะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตู้รองเท้านะครับ เราสามารถจะเก็บรองเท้า มีช่องเก็บเครื่องดูดฝุ่น นะครับ ตรงนี้ถ้าเอาชั้นปรับได้ออกเนี่ย มันก็จะเป็นที่เก็บเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ฝั่งหนึ่งก็เป็น ตู้รองเท้านะ นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ครัวนะครับ ครัวก็ได้เป็นครัวตัว I นะ ตู้เย็นฝังนะครับ ตรงนี้ใส่เครื่องซักผ้า นะครับ ในส่วนของโซฟานะครับ โซฟาเนี่ยห้องนี้ก็ใช้โซฟาตัว L นะ แล้วก็มีการกุ้นขอบให้มันดูมีทรงนะครับ ก็จะมี curve ตรงแขนอะไรเงี้ย ก็จะเป็นดีไซน์ของของโซฟาที่ดูเก๋ นะครับ ส่วนของตู้ทีวีนะครับ ตู้ทีวีเราก็ให้เป็นพื้นหลังนี่เป็น หินอ่อนแท้นะ เป็น white wall คัสนะครับ ก็เป็นหินอ่อนแท้ แล้วเราก็มีซ่อนไฟด้านบน กับซ่อนไฟใต้ตู้นะครับ ก็เพิ่มความเก๋นะครับ ด้านบนมีตู้เก็บของนะครับ มีชั้นเก็บของอยู่ นะ ก็เก็บของได้เยอะ นะครับ แล้วในดีไซน์เนี่ยด้านล่างนะ เราก็จะทำเป็นตู้ลอยไว้นะครับ เพราะว่ามันก็เวลาเดินแล้วจะรู้สึกโล่ง นะครับ อยู่คอนโดห้องมันไม่ใหญ่ แต่เราเดินแล้วเรารู้สึกโล่ง มุมตรงนี้ก็ทำเป็นโค้งนะครับ เพราะพอโค้งเนี่ยมันก็ friendly กับกับคนอยู่อาศัยนะครับ ก็เป็นรายละเอียดในการออกแบบ ด้านหลังนะครับ ก็แขวนรูปแบบธรรมชาติหน่อยนะห้องนี้มันจะได้รู้สึก relax รู้สึก cozy นะครับ ตัว โซฟานะ ก็ยังมีระยะนะ โซฟานี้ก็กว้างนะ กว้างเกือบสองเมตรเนี่ย นะครับ มองกลับไปที่ตรงโต๊ะทานข้าวนะครับ ก็เป็นโซนแบบโล่งๆนะ คือ เออเข้ามาแล้วรู้สึกว่า relax นะ เป็นห้องที่ relax วิวด้านนอกนะครับ วิวด้านนอก นี่ชั้นไม่สูงนะ แต่ก็วิวโล่งอยู่นะ วิวโล่งก็ดูสบายตานะครับ มองไปวิวอโศกนะครับ อ่า ถัดเข้ามานะครับ เดี๋ยว ผมพาไปดูห้องต่อไป ได้แอร์ฝังฝ้าด้วยนะครับ ก็เป็นสเปคมาตรฐานของที่ บี สามสิบสาม นะครับ ตัวห้องนอนนะ ห้องนอนเนี่ยเตียงได้เป็นเตียง Queen Size นะครับ ก็ลักษณะของเตียงเนี่ยเราก็บิวให้ นะครับ แล้วก็ปลายเตียงมีระยะเดินที่พอเหมาะอยู่นะฮะ นี่ระยะเดินโอเค มีที่เก็บของใต้เตียง นะครับ แล้วก็หัวเตียงเนี่ย โต๊ะหัวเตียงเนี่ยก็ทำเป็น ตู้หัวเตียงนะ ตู้หัวเตียงก็ทำเป็นตู้ไซส์กำลังพอดีนะครับ หัวเตียงมีเล่นไฟซ่อนในหลืบนะทำให้ดูเก๋ นะครับ แล้วก็แขวน รูปนะ ส่วนม่านเราก็ได้ม่านแบบเต็ม จากพื้นขึ้นไปถึงหลืบใต้ฝ้าเลยนะฮะ ตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็เป็นตู้เสื้อผ้าบานค่อนข้างใหญ่นะเป็นบานสไลด์นะฮะ เก็บของได้เยอะเลยนะครับ แต่ตู้นี้เป็นตู้มาตรฐานของทางโครงการ นะครับ ถัดมาก็จะเป็นโต๊ะแต่งหน้านะครับ โต๊ะแต่งหน้าก็เป็นลิ้นชักนะครับ แล้วก็เป็นกระจกเงาสูงเต็มนะฮะ ดูในห้องน้ำกันบ้าง ห้องน้ำที่นี่ให้สเปคพวกสุขภัณฑ์ค่อนข้างดีนะ ให้สุขภัณฑ์ออโต้ นะครับ เหมาะกับชาวญี่ปุ่นนะ ส่วนที่อาบน้ำเป็นอ่างอาบน้ำนะ สามารถนั่งอาบน้ำได้ มี shower มี rain shower ให้นะครับ โอเค ส่วนในห้องนะวิธี decorate เราก็เน้นสี earth tone นะฮะ ตรงนี้มันจะเป็นสีแบบ นุ่มนวลหน่อย นะครับ เป็นสี earth tone ก็ดูสบายตานะ แล้วก็ใช้ทาสีเอา เพราะว่า เวลาสะกิด เวลาปล่อยเช่าเนี่ย มันดูแลรักษาง่ายนะครับ ก็พยายามแต่งทุกอย่างให้ simple นะฮะ โต๊ะกลางก็เป็นโต๊ะหินอ่อนนะครับ มันก็ได้ความสวยได้ความหรูนะ โต๊ะกินข้าวเป็นโต๊ะหินอ่อนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับบรรยากาศโดยรวมของห้องที่ บี สามสิบสาม นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามเพจ Why I Buy This Condo กันด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อน โอเค